เริ่มสร้างแล้ว รถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัยเชียงราย เชียงของ ข่าวจากเพจสมาคมคนแพร่ รายงานว่า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา การรถไฟแห่งประเทศไทย เริ่มดำเนินการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของได้เริ่มดำเนินการปรับพื้นที่ถมดินแห่งแรก เที่ยวแรก บริเวณบ้านทุ่งน้าว หมู่ 1 ตำบลทุ่งน้าว อำเภอ2 จังหวัดแพร่ โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอ2 โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ เป็นหนึ่งในโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีวัตถุประสงค์รองรับการเดินทาง และขนส่งสินค้าภาคเหนือ รวมถึงรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของที่กำลังก่อสร้าง จะเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ จากไทยไปลาวจีน เวียดนาม และเขตเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล ในเดือนกรกฎาคม 2561 คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของรวมระยะทาง 323 กิโลเมตร วงเงินรวม 85,345 ล้านบาท มีกำหนดการก่อสร้าง 5 ปี เปิดบริการในปี 2571 รถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัยเชียงราย เชียงของพัฒนารถไฟทางคู่สู่ภาคเหนือตอนบน แดนดินถิ่นล้านนาตะวันออก มีจุดเริ่มต้นที่สถานีชุมทางเด่นชัย จังหวัดแพร่ผ่านลำปาง พะเยาเชียงราย และสิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สำหรับรถไฟทางคู่สายนี้ สามารถทำการค้ากับเมืองห้วยทราย แขวงปอแก้วสปป.ลาว และเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน ประเทศจีน ได้อย่างสะดวก และขนส่งผู้โดยสารได้อย่างสะดวก ยกระดับจังหวัดเชียงราย และอำเภอเชียงของให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนของภาคเหนือ หากมีข่าวความคืบหน้า ทางช่องจะนำมารายงานให้ทราบต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ